สุดจัดเต็มคาราเบลเลย โอ้โห สี่สี่แปดศูนย์ กราบสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับจอห์นอีกเช่นเคยนะ กับเกม สาวถ้ำในตำนานของเรานะ วันนี้เบ็ดมาเยอะนะเพื่อนๆนะ สองหมื่นบาท เน้นๆ มาดูเลยวันนี้ไล่คืนของเมื่อวานนะ จัดหนักไปหน่อยโดนไปเยอะ มาวันนี้ฟีเจอร์ หนึ่งร้อยบาท ลองเกมก่อนนะเพื่อนๆ มา สิบหมุน โยกไปเดโยกไปเดโยกไปดิโอ้โห ห้าพันนะเพื่อนๆนะหนึ่งร้อยบาท ซื้อฟีเจอร์ เสียห้าพันนะ มาดูรอบแรกเราจะได้ทุนคืนหรือเปล่า มาเจ็ดรอบ คูณแปด เคเต็มกระดาน ไหลไหม ไหลสิบ อื้อหือ คิว คิวลงมา โอ้โห ไม่ต่อนะเพื่อนๆนะ แต่ก็โอเคนะ สี่พันห้าร้อยแปดสิบบาท อีกนิดเดียว รอดแล้ว รอดแน่นอน รอบนี้ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก แม่เจ้า หมื่นเอ็ดนะเพื่อนๆ โอ้โห สุดอ่ะ สุดจัดอ่ะ เฮ้ย มาว่ะ ไม้แรกนะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องลุ้นเลย รอดแน่นอน ไม้แรก จัดไปยาวๆ ไม่จ่ายก็ไม่ว่านะ ไม่จ่ายอีกก็ไม่ว่าอะไรนะ ไปเรื่อยๆนะ สาวถ้ำ โคตรดีเลยวันนี้ แม่ยังมีเสริม เจ็ดสองศูนย์ บวกอีกหกร้อย โอ้โห สุดจัดเพื่อนๆ รอบสุดท้าย เทเต็มกระดาษ โอ้โห สองพันหก โอ้โห โอ้ยปล่อยแม่เอ้ย แม่ แจ่มจริงๆวันนี้ รวมเท่าไหร่ รอบแรก ดูเด้ สองสามหนึ่งหนึ่งศูนย์นะเพื่อน โอ้โห สุดจัดรอบนี้ นะ ไหนๆก็ มีทุนแล้ว จัดไปอีก ยาวๆ หนึ่งหมื่นบาท โอ้โห อีกสองแถวมาต้องนะโม ไม่มาว่ะ อ่ะสิบรอบ มาลุ้น หนึ่งหมื่นจะรอดหรือจะร่วงมาเพื่อนๆยาวไปอื้อหือเต็มกระดานแหมคูณน้อยไม่ดันโดน เคเคแถวแรกไม่มาเพื่อน ไม่ สงสัยรอบนี้ไม่รอดนะเพื่อนนะ โอ้โห โคตรเหนียวเลย เหนียวทำอยากปิดปากถ้ำหรือเปล่าอืมแดงเต็มกระดาน เค หกพัน หกพันเน้นๆนะเพื่อนๆนะโอ้โหสุดจัดประหลัดบอก โคตรดีเลยวันนี้ บอกเลยเคมา เอ แถวแรกเข้าไหม ไม่เข้าอืมนึกว่าจะไหลให้ซะหน่อย รอบสุดท้าย แม่เพื่อน โอ้ยยังดีนะบวกแปดสิบบาทนะ ดีไม่ขาดทุน มาอีกสักหนึ่งรอบ จัดไปเน้นๆหนึ่งหมื่น จะรอดหรือจะร่วง แถวสุดท้ายโอเคสิบหมุนเหมือนเดิม มา Are you ready? ไป โยกไปดิโยกไปดิโยกไปดิอู้อู้เคมาโอ้โหยังไม่มีตัวไหลเพื่อน ไม่มีนะ ว้าวอีกสามรอบแล้วนะ สี่รอบ รอบที่ห้าเคมาไม่มีตัวไหลอีก สิบอือหือมี เจอือหือยาว เคไหมไม่เคไม่ลงเลยเพื่อนๆนะไม่มีตัวต่อเลย อือหือ ยาว โอ้โหจ่ายดีนะเพื่อนนะวันนี้นะ แม่ไม่ต้องให้ลุ้น สุดจัดประหลัดบอกเคมาอีกแล้ว A แถวสองแถวสามแถวสี่ ไม่เข้ามันนะเข้า J อือหือสี่สี่แปดศูนย์ โอ้โห สุดจัด เจ็ดเค เจ็ดหกสี่ศูนย์ โอ้โหเพื่อนไม่จ่ายก็ไม่เป็นไร อีกสองหมุนปล่อยไหลไปเลย ไม่ซีเรียสนะเพื่อนนะ นั่นไง บ้าแล้วเจียว เท่าไหร่ เฮ้ยยังบวกเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะเพื่อนๆนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะถ้ายังไม่กดกดซะนะ ก็ถ้าใครอยากให้ทดลองเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวจะพาไปเล่นนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์